คุณผู้ชมคะโควิด สิบเก้า ตอนนี้นั้นเชื้อกลายพันธุ์นั้นมีหลายสายพันธุ์เหลือเกินในบ้านเราเองก็มีอยู่หลายสายพันธุ์มาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างและจะรับมือกันอย่างไรในรายงานพิเศษค่ะ
สถานการณ์โลกปัจจุบันพบว่าเชื้อโควิด สิบเก้า มีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นและได้แพร่ระบาดในหลายประเทศซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ให้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของเชื้อไว้ทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ คือสายพันธุ์อัลฟาตรวจพบครั้งแรกในสหราชอาณาจักร สายพันธุ์เบต้าตรวจพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ สายพันธุ์แกมมาตรวจพบครั้งแรกในบราซิล และสายพันธุ์เดลต้าตรวจพบครั้งแรกในอินเดีย และที่น่ากังวลมากขึ้นคือเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์ล่าสุดคือสายพันธุ์เดลต้าที่พบอัตราการแพร่เชื้อสูงและรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อัลฟาราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สายพันธุ์นี้กลายเป็นสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอีกครั้งและแพร่กระจายไปกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกขณะที่ประเทศไทยพบการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อัลฟามากที่สุดเนื่องจากพบครั้งแรกช่วงเดือนมกราคมและเป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่าโดยผู้รับเชื้อจะมีไข้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปเจ็บคอหายใจหอบเหนื่อยปวดตามร่างกายและหัวการรับรสหรือรับกลิ่นผิดปกติรองลงมาคือสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียที่พบในไทยครั้งแรกภายในแคมป์คนงานย่านหลักสี่และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเกือบ หนึ่งพัน รายและคาดว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่จะมาแทนสายพันธุ์อัลฟาที่กำลังเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในประเทศไทยซึ่งผู้พบเชื้อจะมีอาการคล้ายเป็นหวัดธรรมดาปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูกและไม่ค่อยพบการสูญเสียการรับรสขณะอีกสายพันธุ์ที่เพิ่งพบล่าสุดคือสายพันธุ์เบต้าพบการระบาดครั้งแรกในพื้นที่ภาคใต้เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยได้รับเชื้อจากผู้ลักลอบเข้าเมืองแต่สายพันธุ์เบต้ามีการแพร่กระจายเชื้อไม่รวดเร็วเท่าสายพันธุ์เดลต้าหรืออัลฟาแต่อย่างไรก็ตามสายพันธุ์เบต้าอาจทำให้เกิดอาการป่วยหรือเสียชีวิตได้มากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมโดยผู้ที่ได้รับเชื้อจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหัวเจ็บคอท้องเสียตาแดงการรับรสหรือการได้กลิ่นผิดปกติและมีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนังหรือนิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสี
สายพันธุ์เดลต้านี้เนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่แพร่ง่ายกว่าสายพันธุ์อังกฤษประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่า นะเมื่อแพร่ง่ายกว่าสายพันธุ์อังกฤษ หนึ่งจุดสี่ เท่าเนี่ยนะครับตามวัฏจักรของมันเนี่ยนะครับ นะเราก็ต้องพยายามที่ต่อสู้กับมันในการควบคุมสายพันธุ์เดลต้าให้ได้มากที่สุดเพื่อลดการแพร่กระจาย
ขณะที่การฉีดวัคซีนในประเทศไทยฉีดให้กับประชาชนไปแล้วกว่า เก้า ล้านโดสทั้งวัคซีนซิโนแวค แอสตราเซเนกา และเริ่มฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเช่นเดียวกัน ซึ่งวัคซีนทุกตัวมีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อโควิด แต่ประสิทธิภาพจะลดลงกับเชื้อชนิดใหม่เมื่อเทียบกับเชื้อชนิดดั้งเดิม โดยเฉพาะเมื่อได้รับวัคซีนไปแค่หนึ่งโดส โดยทีมแพทย์ได้เร่งศึกษาถึงการกระตุ้นภูมิให้กับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบสองโดสแล้ว เพื่อฉีดโดสที่สามในการยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อโรค
ทาง ทีมวิชาการทั้งอาจารย์ในมหาวิทยาลัยรวมทั้งสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยกำลัง ทำการวิจัยครับ เพื่อจะดูว่าการฉีดวัคซีน ที่เราเรียกว่า booster dose เนี่ย ระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างไร แล้วเมื่อฉีดวัคซีนไปแล้วระดับภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนซ้ำ เช่นฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มแล้วฉีดซ้ำด้วยซิโนแวคอีกหนึ่งเข็ม ระดับภูมิคุ้มกันจะเป็นอย่างไร ฉีดซิโนแวคสองเข็มแล้วฉีดกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มระดับภูมิคุ้มกันจะเป็นอย่างไร ฉีดซิโนแวคครบสองเข็มแล้วฉีดซ้ำด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนที่จะมี ระดับภูมิคุ้มกันจะเป็นอย่างไรทั้งหมดเนี่ยเพื่อกลยุทธ์เพื่อจะตอบโจทย์ว่าแล้วถ้า ปฏิกิริยาของภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสู้กับไวรัสเดลต้าได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะทำให้เรามา ตัดสินใจในการใช้วัคซีน ได้แม่นยำมากขึ้น
อันนี้หมายความว่าโอเค
นะครับ
booster เข็มที่สาม
ครับ
รอรอผลศึกษาก่อนนะครับโอเค
ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณนี้แหละครับในช่วงเวลากรกฎาคมสิงหาคมนะครับเพราะว่าทีมวิชาการกำลังดำเนินการกันอยู่แล้วผมก็เชื่อว่า กลุ่ม บุคลากรทางด้านการแพทย์แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุผู้มีโรคร่วมนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ priority group เสมือนหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราตั้งโจทย์เหมือนตั้งโจทย์ว่า ถ้าจะฉีดเข็มที่สาม จะฉีดกับใครก่อน
แม้ว่าประเทศไทยจะเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชน โดยตั้งเป้าที่ หนึ่งร้อย ล้านโดส ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่สถานการณ์ที่ยังทวีความรุนแรงมากขึ้น การไม่ประมาทยังเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุด โดยประชาชนทุกคนต้องรักษาระยะห่างทางสังคม ลดการอยู่ในพื้นที่แออัด ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกจากบ้านหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ไม่รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันการติดเชื้อให้ได้มากที่สุด